สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน สบายดียามแลงๆ พี่น้อง เฮ็ดหยังลูกพี่ ปลูกถั่ว โดยสบายดี ปาดโธ่ ลูกพี่เพิ่นว่าสิปลูกหมากถั่ว เออ ออกแล้ว
เพื่อเข้ามาล่ะ สางบ่
ลุ่มเหล้าบ่เนี่ย ไปหาลุ่มเหล้า แม่นนั่นแหละ
ยังบ่เห็นหมด เสือเป็นโตยังบ่เห็น
ความหกนะ ของผู้เจ้าออกไปเนาะ 5-6 เดือนเนาะ ไอ้ลูกพี่ แม่นนั่นแหละ ก็เพื่อสิแล้วเข้า โอ้ สามสาวไปใช่นะ ไปใช่ลูก เจ้าจะไปใช่ ฮะ
เราปิ้นก็เป็นเช้าเลย ดีเป็นหมู่กันเนาะ นะมาทั่วเรือ
เออ
ก็พอได้ตำ
ถั่วฝักยาวบ่หรือแนวใด ถั่วฝักยาวเพิ่นว่าสิปลูกถั่วฝักยาว ปลูกของเดียวนี่พี่ เขาสิเอามาใกล้แล้วก็ย่านงัวจองเนาะ บัดมันขึ้นเป็นพุ่มใหญ่ได้นี่ แม่น
บ่ได้กิน
บ่ได้กินได้ลูกพี่เอ้ย งัวแซง
ม่วงต้นหนึ่งก็จะปี
มะม่วงต้อบ่หรือว่ามะม่วงก้าใน ฮะ ก้าใน ม่วงใหญ่นะ เฮาเลียวเบิ่งใบมันเนี่ย เนาะ โอ้ ต้องเบิ่งปีนี้แหละนี่ หมากม่วงใหญ่ได้เพิ่นว่า
เอาไปเอาตะปูมามันสิโป๊ะ
กระจ้องง่องซะ หมากม่วงหน่วยละโลเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยนี่ ป๊าด หมากบวบมีหน่วยใหญ่ แกงใส่ปลา <laughs> มันหนาวแล้วเนาะ หลายขนาดได้พี่ สอง สี่ หก แปด 10 โอ้ย 10 ปลายหน่วย เขาเจ้าย่านงัวกินอันนะ เขาเจ้าเฮือกปลูกเขาเจ้า
เจ็บคนหลอกมดลูกว่าเอาเด้อว่าเด้อเยอะ
ฮะ มีหว่านดี โอ้
ผักเทียมเจ้ามันบ่อยากออกบ่
แนวนั้นบ่ลูกพี่
ให้มัน
หว่าน
ดากออก
โอ้
เก็บภายในว่าง่าย
พวกริดสีดอกสีดวงเนาะ
บ้านห้วยม่วงลำเลืองนะภาวะศิวิไล
ลูกพี่เฮามีหว่านดีเด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นสืบทอดมาตั้งแต่แม่แต่พ่อเพิ่นผู้ใดนี่ แต่บรรพบุรุษพุ่นแหล้วเนาะ
หมาดากออกต้มให้กินก็ยังเซา
เออ แนวนั้นบ่ลูกพี่
ยุ่งเขาโลด
โอ้บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย หว่านดีหว่านดี
หว่าน
เจ้าบ่ได้ขุดไว้บ่ซะมันอันนี้แหละ
ตายแล้วหมากพริก
เจ้าบ่ได้ขุดไว้บ่
ขุดจังนั้น
เสียดายเด้
เออ หว่านดีหว่านดีพี่น้องเอ้ย ของดีเพิ่นว่า ผู้ใด
ก็มึงน่าเป็นพวก
ริดสีดวงมดลูกบ่ดี มดลูกอักเสบ ต้มกินหวานเพิ่นเซาเพิ่นว่า แต่เก่ามังนาวเจ้าเนาะ ปุ่มบักใหญ่ งามกว่ากล้วย
เครือตำลิง
เออ เครือตำลิงมาปกคลุมไว้
คืออันนั้นมัน สีฟ้า อันนั้นมัน
ได้หยังกินแลงมื้อนี้
น้องกินแลง
ยังบ่มี ยังบ่มีรายการเลยเพิ่นว่า ยังไม่มีรายการเลยเพิ่นว่า
ตู้เย็นนะ กินอยู่คู่มื้อ
อันใดก็
ปลานิลอันซื้อไว้
เออ ซื้อมื้อนั้นนะ
เออ กินมันก็เปิดแล้วเนาะ กินหลายคาบหลาย
แม่นนั่นแหละ กินมื้อละอันสอง มื้อละโตสองโต เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งผักไว้ทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ซ่องเฮานี่ก็บ่ได้ลงแต่โดนเลยได้พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ โอ้ย ฮอดเดือนแล้วบ่จัก จะลืมข้าวแหละ แม่น้องเทนเอาเมือนี่ก็ 10 กว่าวันแล้วเนี่ย แม่น้องเทนเอาเมือไทยนี่ก็ 10 กว่าวัน แล้วก็พี่
ข้างเดียวก็
มาทั่วนะ
หลายข้าง
เอานั่นเด้นะ สุข่อยปลูกขนาดนะ บ่ได้ยาวปานใดเด้ สิยาวลื่นเนาะเจ้านี่หน่อยนึง แถวคุ้มนี่แหละ เลี้ยงแถวคุ้มนี่แหละ บางช่วงยามฝนน่ะ
บ่ได้กินน้ำอยู่
เออ เจ้าว่าเก็บไปให้ชุบเจ้าเทื่อละกำเทื่ออะไรนะ เทื่อก็ให้มาวันมาเก็บเอาว่ะ โอ้ มันบัดมันขึ้นน่ะดกแท้ใดพี่ ปลูกถั่วนี่ใครก็แตงเขาว่ามันได้กินยาวถั่วนี่
พันธุ์มันก็เอามาจากกรุงเทพฯ ปลูกทงหนึ่ง ปลูกเละๆ
โอ้ ปลูกนำแน่แหละเนาะ ป้าโถ พันธุ์มาแต่
ใกล้แท้ครับ คือกัน
<laughs> หักชื่อมาแต่พุ้น
เขาฝากมาให้
<laughs> โอ้ หมากยาวบ่ หมากยาวบ่ ศอกพุ้นแล้วบ่ หรือกว่า ศอกกว่าพุ้นแล้วเนาะ ว้า เป็นแขนเลยเพิ่นว่า โอ้ โดย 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 ปัดทิโท พี่น้องเอ้ย
ธรรมดา
เจ้าว่าบักอากเนยน่ะบ่จัก พันธุ์อากเนยน่ะบ่จัก
เอาเกียร์ไตแล้ว
เจียไต อากเนย ข่อยอ่าน ไม่แท้นะ อาคเน ข่อยอ่านอากเนย <laughs> อ่านบ่เป็นเนาะ อากเนยข่อยว่า มึงมา
โทรทัศน์เคาะไปเคาะมาก็ยังคือเก่า
โทรทัศน์นะ บ่ได้ซ้ำ เออ
มันได้ตายแล้ว
โอ้ย แม่นนั่นแหละ คันได้ตายแล้วยากได้สิคืนนะ เบิ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ยามแลง
วางออกมาดูก็ไปอันนี้มันดึงนู่นดึง มันเต็มอยู่ในกล่องมันเต็ม
มันยังหนูเข้าไปกัด โอ้ย นั่นแหละ ใช้ไฟมันจะช็อตนะ
เอานุ่นเอายังเข้าไปดิ
เออ
เพราะว่านี่ก้นมันเป็นกอง
โอ้ เป็นไง อ้ายเขยไทบ้านเฮาบ่ได้โทรมาบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ได้
บ่าวไทบ้านบ่ได้โทรมาเพิ่นว่า
เออ ยังนี่แล้วติดต่อ มีแต่เบอร์ลาว
ทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ย บ่าวไทบ้าน บ่าวเกาหลี พากันเฮ็ดงานอยู่ไทยอยู่แหล้วเพิ่นก็ได้เนาะ
อะไร
พอได้ หาเงินพี่น้องเอ้ย ไผก็ได้ คันบ่ไปก็แฮงก็บ่มี โอ้ ระวังเด้อ บ่ใส่ฮอดเกิบ ในจัด จัดมินน้อย
ขี่สไลเดอร์ว่าจับก็เสือไว้อยู่
เออ บืนลิบๆ เขาบ่
จักเอื้อยอีหยังเพิ่นแล้วไปอันที่อันสิงโตสิงเตนี่
โอ้ หมุนเขายุกๆ เลย
ไก่ก็จักเกลือบ่เกลือ
ขังไว้บ่
โอ้ย สิตาย
บ่พี่ เจ้าคือขังมันตีกันบ่
เตะไปทางดอนเด้อเช้า
เออ
ปล่อยบ่ได้อย่างมันมีสอง
เอา
เตะกัน
คันมีไก่แม่อยู่ทุ่งยังว่า เออ เจ้าคือบ่ลงไปปล่อยนำไก่แม่ลุงดอนอยู่ทุ่งพุ้น มันมีไก่แม่อยู่ มันไปบ่ไปใช่ดอก
เออ เราลงปล่อยหลายแล้วบ่
เราเอาลงแม่หนึ่งมื้อนะ เฮาเห็นคันเราบ่เอาลงอีกได้
เนี่ยเรา
สิยากหยัง มันก็ไปนอนนำไก่แม่แหละ อยากบัดละลามาละย่านแนวเดียว ย่านแต่หมาไปกัดนั่นแหละ
มา
บัดลาจะเอาคืนมา สวนเฒ่าแม่ก็จักจังได๋ เฮาก็บ่ได้ลงหลายมื้อแหละ หากสิยาวกว่านี้อยู่ดอกนำเรา
ใหญ่กว่าเนาะ
สิยาวสิใหญ่กว่าอยู่ เพราะว่าเราปลูกก่อน น้องไอ้เขยปลอมเพิ่นก็ปลูกนำหลัง ได้ก็พี่
ยังแก่ว่าแต่ผู้ใดเมืองแต่ผู้ทอง
อันใด
ไม้
ไม้นี่ <laughs> โอ้ เอามาแต่ต่างเมืองเลยเนาะ ปาดที่โตเอามาแต่เมืองไซบูทองเพิ่นว่า
บ่ได้ใกล้ได้เป็น
เต็มลำรถบ่มานะ
บ่ได้หมด ไม้ทางลงเห็นสวนแหละมันเหลือ
อ๋อ
แก่มา
เลยให้มาวันแก่มา น้องตะวันกับเมียก็พากันไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องเอ้ย พากันไปแล้ว อยู่บ้านเฮาบ่มีรายหา บ่มีรายได้ ผู้ใดก็ได้ อีกหน่อยก็เฮาแหละสิไปกับแม่มิน
ไปเพื่อให้มีประสบการณ์
แม่น
ว่าเฮ็ดงานมันส่ำใด
แต่เหิงเลยได้ บ่ได้ลงกรุงเทพฯนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่หนูน้อยยังบ่ทันเกิด เหิงเติบแล้ว
ว่าจึงไข่ก็ตาย มันเหลือกอเดียวมันโค่นหมดละ
น้ำข่อยนะก็ขึ้นโค่นคือกัน มีร้อยไปปลูก ในสวนน่ะ งัวเข้าไปกินตายเบิด
เลยว่าจะไข่กินเบิด
โอ้ ลมๆ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศเฮายามแลง
ต้มปลาก็ต้องใส่
แม่น เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน คันบ่มีหัวสิไคก็บ่ได้เรื่องอีกแล้ว บ่เข้าท่าอีกแล้ว เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ได้บ่มีหยังหลาย พามาเบิ่งอ้ายเขยปลอมเพิ่นเข้าสวนเนาะ โดย พุ้นละ อีกประมาณเดือนหนึ่งสิพามาเก็บ <laughs> เป็นหมากแล้วแหละเนาะ อีกเดือนหนึ่งเนี่ย ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ขอบทุกคนทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สบายดี สบายดี